สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยในวันนี้ผมมีข่าวสารรถใหม่ในกลุ่มของ Naked Entry Bike มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ โดยเมื่อวานนี้ทาง Zontes Thailand ก็ได้เปิดตัว Zontes 310 R1 โดยไฮไลท์ของ 310 R1 ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ มันเป็นรถสปอร์ตร่างเปลือยที่เด่นด้วยการใช้สวิงอาร์มแขนเดี่ยว Single Rocker Arm แบบอลูมิเนียมอลลอย ซึ่งจะโชว์ให้เห็นล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วที่มีลายโฉบเฉี่ยว สวมยางทางด้านหน้าไซส์ 110/70 ขอบ 17 และทางด้านหลังสวมกว้างถึง 160/60 ขอบ 17 ทางด้านของขุมกำลัง Zontes 310 R1 ใช้เครื่องยนต์ 1 สูบระบายความร้อนด้วยน้ำ มีพิกัดจริงอยู่ที่ 312 ซีซี สามารถสร้างกำลังสูงสุดได้ 35.5 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดอยู่ที่ 30 นิวตันเมตรที่ 7,500 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดที่มาพร้อมกับระบบ slipper clutch ด้านน้ำหนักตัวของมันครับ แบบไม่รวมของเหลวอยู่ที่ 145 กิโลกรัม และมีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 15 ลิตร ต่อกันที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งถือได้ว่าให้มาไม่น้อยหน้าสวิงอาร์มแขนเดี่ยวเลย ทั้งในส่วนของชุดระบบไฟ LED รอบคัน หน้าจอก็เป็นแบบจอสี TFT ที่ดูทันสมัย สามารถเปลี่ยน layout หน้าจอได้ถึง 4 รูปแบบ ตัวสวิตช์ไฟได้มีการติดตั้งไฟ LED รอบตัวสวิตช์ นอกจากความสวยงามที่ได้รับแล้ว มันยังช่วยเพิ่มความสว่างให้เรามองเห็นได้ชัดเจนเวลาขับขี่ยามกลางคืน ตัว Riding Mode มีให้เลือก 2 แบบ Eco และ Sport ซึ่งมันจะสามารถเปลี่ยนจากโหมด Eco มาเป็นแบบโหมด Sport ได้อย่างอัตโนมัติ เมื่อเพื่อนๆ ขี่ใช้รอบเครื่องยนต์สูงกว่า 7,000 รอบต่อนาทีขึ้นไป ยังมีพอร์ตจ่ายไฟแบบ USB มาให้ ซึ่งมีจุดเด่นคือเป็นระบบ Fast Charge 18 วัตต์ และให้มาถึง 2 พอร์ตด้วยกัน สำหรับราคาค่าตัว Zontes 310 R1 ราคาอยู่ที่ 149,500 บาท แต่ถ้าเพื่อนๆสั่งจองผ่านระบบออนไลน์ จะเหลือราคาพิเศษอยู่ที่ 138,900 บาท แต่ว่าราคานี้จะให้เพียงแค่ 50 คันแรกเท่านั้นนะครับ และสีมีให้เลือกด้วยกัน 3 สีคือสีดำ สีแดง และก็สีน้ำเงิน ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจจองผ่านออนไลน์เดี๋ยวผมจะขอแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่าง และสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่สนใจแต่ยังไม่คิดจะจองยังไงก็รอติดตามรีวิว Zontes 310 R1 คันนี้ได้ทาง MotoRival เราเลยครับ ซึ่งทางทีมงานเรา น่าจะได้รับมันมารีวิวภายในช่วงเดือนนี้ ยังไงผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านติดตามพวกเรากันไว้ด้วยครับ ทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในขณะที่ตัว facebook.com/motorival ฝากเข้าไปกดไลค์แล้วก็ติดตามเป็นแบบ Favorite เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ